เชฟทำได้ไหมได้แบงค์ทำได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้พี่
เธอ ถ้าเราทำเธอโอนเงินเข้ามาให้เราด้วยเนาะ
เอามา
มา
beatbox
อ่ะทุกคน come on
ทุกคนครับ beatbox ให้หน่อยให้ทุกคนทำ
ได้
เธอคาดหวังกับแฟนคลับ beatbox
เอาปรบมือ
ปรบมือต้องไปพร้อมกันไหม
ปรบมือแล้วกันนะ
ปรบมืออ่ะ
Go
เฮ้ย ปรบมือยังไม่พร้อมเลยพวกเรา
One two three
4
วันนี้เรามางานเล วันนี้เรามางานเลขอบอกว่าต้องเฮเพราะแคมเปญ
ยิ่งใหญ่
เออ
แคมเปญยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เลยเปิดประวัติศาสตร์ใหม่โอ้ใหญ่ระดับโลก
ตอบ นี่คือการแรป
นี่มันคือแรปเหรอ
นี่คือ
ตอนที่เราซ้อมมามันไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่อันนี้แสดงว่าปรบมือช้าเกินไป
ระดับใหญ่ระดับโลกโอ้โอ้ได้ป่ะระดับโลกโอ้อ่ะต่อเลยครับ
แคมเปญที่ต้องจำชื่อไว้
Yeah แคมเปญนี้ต้องจำชื่อไว้
เล่
เพราะชีวิตต้องมีรสชาติ เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวเราจะพูดว่าอะไร
เราอยากให้แฟนคลับมีส่วนร่วมหน่อย
ได้ครับได้
เราถ้าเราตะโกนคำว่าเลเราให้ทุกคนตะโกนคำว่า
เพราะชีวิต
ต้องมีรสชาติโอเคไหมฮะ
เพราะชีวิตต้องมีรสชาติ
จำไว้ดีๆนะฮะเราจะนับหนึ่งสองสามเลแล้วทุกคนตะโกนว่าเพราะชีวิต
ต้องมีรสชาติพร้อมกันเลยนะครับ
ด้วยกันนะด้วยกันทุกคนนะครับ
นี่ค่ะ
หนึ่งสองสามเล เล เล
เพราะชีวิตต้องมีรสชาติ
เล่เล่
เพราะชีวิตต้องมีรสชาติ
เล่เล่เล่
เพราะชีวิตต้องมีรสชาติ
พอแล้ว ดีแล้ว
ก็เลยเลยก็ต้องสามรอบนะ อ่ะปรบมือครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้